สวัสดีครับวันนี้นะคะเราก็อยู่ผมนะครับ Bossaพาเพลินนั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องขนหมานั่นเอง ก็สำหรับการตัดขนน้องหมาเนี่ยมันก็ทำให้ความสวยงามได้เนาะ อย่างเช่น grooming อย่างเงี้ย ทำได้หมดครับแต่การโกนขนหมาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเลยนะมันไม่ได้ช่วยให้การระบายความร้อนมันดีขึ้นเพราะว่าน้องหมาเนี่ยไม่ได้มีต่อมเหงื่ออยู่ข้างหลังหรือบนผิวหนังแต่ น้องหมาเนี่ยจะเป็นการระบายความร้อนที่แตกต่างจากคนเราออกไปก็คือจะระบายความร้อนทางลิ้นอย่างเช่นเวลาน้องหมาเขาหอบ อย่างเงี้ยเนี่ย เวลาหน้าร้อนเราจะเห็นน้องหมาเขาหอบคือเขาร้อนหรือจะระบายทางอุ้งเท้าก็จะเป็นอุ้งเท้าอย่างนี้นี่ตรงนี้เลย ที่เห็นเขาเนี่ยแบบ ไปกวักกวักน้ำกวักกวักน้ำอันนี้คือเขาร้อนหรือหมาบางตัวอาจจะติดนิสัยในการเล่นน้ำเขาก็เลยไปกวักกวักน้ำก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเห็นมันหอบหรือเห็นมันกวักน้ำก็คือมันร้อนแต่ถ้ามันหอบหนักๆมากอันนั้นคือเหนื่อยนะครับผมลองจับอุ้งเท้าน้องตอนนี้มันจะไม่ <laughs> ด่าตอนนี้มันจะไม่ เย็นนะครับมันก็จะอุ่นๆนะโอเคปล่อยน้องไปก่อนครับ <laughs> แต่เสื้อผ้าของน้องหมาเนี่ยก็สามารถใส่ได้ในตอนที่น้องหมารู้สึกหนาวซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องหมาเนี่ยรู้สึกหนาวก็คือถ้าเกิดว่าน้องหมาเริ่มหาอะไรซุกหรือว่าไปซุกในที่อุ่นๆแปลว่าน้องหมารู้สึกหนาวเราก็สามารถเอาเสื้อผ้าของน้องเนี่ยไปใส่ให้น้องได้เลยแต่ก็ไม่ใช่ใส่ทุกวันอย่างคนนะก็ใส่เป็นระยะระยะตอนที่น้องรู้สึกหนาวอย่างเดียวก็พอซึ่งการใส่ชุดน้องหมาเนี่ยเราก็มีเรื่องที่ต้องระวังก็คือ การอับชื้นซึ่งการอับชื้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ขนของน้องหรือผิวหนังของน้องติดเชื้อได้เพราะงั้นเราก็ต้องเอาชุดของน้องเนี่ยไปซักบ้าง ก็สำหรับแฟชั่นน้องหมาเนี่ยจะซื้อตามใจก็ได้เอาเพื่อความสวยงามแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ วงการเนี้ยเข้าแล้วออกยาก แล้วก็สำหรับคนที่พยายามจะแบบอย่างเดิมนะครับต่อให้ผมพูดไปแล้วหน้าร้อนคนอาจจะข้ามมาถึงตรงนี้ก็ได้นะคนอาจจะข้ามวิดีโอมาถึงตรงนี้ก็ได้ไม่แน่ฮะก็สำหรับหน้าร้อนเนี่ยอย่าตัดขนสั้นจริงๆนะเพราะว่าจะมีบางคนที่แบบกลัวหมาร้อนจริงๆกลัวหมาร้อนใครพูดก็ไม่เชื่อไม่มีต่อมเหงื่อไม่ได้ วิธีการตัดให้ขนมันสั้นลงเนี่ยมันทำให้แสง UV จากแสงอาทิตย์อะ ส่องมาโดนผิวหนังของน้องหมาแล้วมันก็จะเกิดโรคผิวหนังครับเพราะว่า ขนของน้องหมาเนี่ยมันทำการป้องกันแสง UV เอาไว้แล้วพอเราไปไถให้มันสั้นเนี่ยหรือไถให้มันแบบกุดๆโล้นๆเลยเนี่ยก็น้องอาจจะขนไม่ขึ้นก็ได้นะ จริงๆครับเคยมีมาแล้วนะขนอาจจะไม่ขึ้น หรือว่าน้องอาจจะเป็นโรคผิวหนังก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นผิวหนังเกิดอาการไหม้น้องก็จะแสบร้อนมากต่อไปก็จะเป็นเรื่องของปลอกคอนี่จะเสริมขึ้นมานิดหน่อยนะฮะไม่รู้ว่านิดหน่อยดีหรือเปล่านะก็สำหรับตัวปลอกคอเนี่ยเครื่องประดับอ่ะก็คือปลอกคอนั่นแหละอย่างแบบ หมาผมก็จะใส่พวกปลอกคอผ้าปลอกคอหนังปลอกคอหนังเนี่ยจะเป็น เห็นเยอะนะเห็นเยอะซึ่งผมจะบอกข้อเสียของเครื่องประดับกับปลอกคอนะซึ่งก็ใส่ได้แต่ใส่เป็นบางครั้งบางคราวนะครับก็ข้อเสียเนี่ยก็คือมันอย่าง อะไรนะอย่างตัว ที่ผมใช้จะเป็นผ้าหรือบางอันอาจจะเป็นหนังตัวหนังเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเชื้อราถ้าเกิดว่าใส่ไปนานๆมันจะอับชื้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวผ้าบางทีเนี่ยผ้ามันจะแบบมีเป็นสะเก็ดหรือคมๆเนาะเวลาลูดๆไปมันก็จะแบบเหมือนโดนอะไรจิ้มๆนิดนึงซึ่งมันก็จะไม่เจ็บแต่ถ้าเกิดว่าน้องหมาใส่เวลานานแล้วมันโยกเงี้ยจิบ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 มันก็จะเหมือนโดนมีดฮะข่วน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 จนเป็นแผลแล้วพอคอน้องเนี่ยเป็นแผลมันก็จะเกิดอาการอักเสบจะมีเชื้อโรคเข้าไปติดที่คอนะเพราะว่าเคยมีต่างประเทศเป็นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกแฟชั่นเสื้อเนี่ยผมแนะนำให้มันเป็นตัวบางๆหรือว่าจะมีรูระบายอากาศนะให้มันไม่อับชื้นมันจะได้ไม่ขึ้นราหรือเชื้อรา เพราะงั้นนะครับ ผมแนะนำเลยนะใส่เป็นบางครั้งบางคราวไม่ต้องใส่บ่อยและสิ่งปลอกคอที่จะใส่เนี่ยก็ใส่เวลาออกจากบ้านอย่างเดียวก็ได้เพราะว่าเอาไว้กันน้องหายแต่เวลาอยู่บ้านให้น้องอยู่สบายๆไม่ต้องใส่อะไรน้องจะได้อยู่สบายๆบ้างครับ โอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปตามตัวทีมงาน กลับมาละกลับมาละโอเค นะครับก็สำหรับ จบกันเลยดีกว่าไปจบคลิปกันเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เลยอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็มี stream ทุกวันเสาร์และวันอื่นๆอีกมากมายวันเสาร์จะ stream 1 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มส่วนวันอื่นๆก็จะ stream 1 ทุ่มหรือ 2 ทุ่ม ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดู stream พูดคุยกับผมเล่นเกมกับผมก็สามารถเข้ามาดูผมได้เลยนะแค่กดกระดิ่งเอาไว้กดติดตาม แค่นี้ เวลากระดิ่งมันสั่นเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนปึ๊บขึ้นมาหน้าจอคุณทันทีวันนี้ก็ไปก่อนแล้วน้องปุยปุยก็ขอนอนก่อนแล้วนะคะบายบาย เฮ้